Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนทุกคนนะครับ เติมเกมเจ้าตัว Free Fire กันนะบนมือถือ Android นะสำหรับวิธีการเติมเกมเนี่ยก็ง่ายๆนะครับ สามารถทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆนะท่านผู้ชมนะ เพียงแค่น้องๆหนูๆเนี่ยต้องมีเงินนะท่านผู้ชมนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่พี่ต้องการจะบอกก็คือ ต้องเป็นเงินเก็บหรือว่าเงินที่หามาด้วยตัวเองนะครับ อย่าไปลักขโมยพ่อแม่หรือว่าลักขโมยคนอื่นมานะจ๊ะมาคนดูเราจะมาสอนวิธีการเติมเลยครับ อย่างแรกเรานะก็จะไปเข้าเจ้าตัวเกม ฟรีฟาย กันก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ของพี่ก็จะมีเกม ฟรีฟาย ของพี่อยู่นะครับนี่พี่ก็จะเปิดเจ้าตัวเกม ฟรีฟาย ขึ้นมาเลยนะฮะ เมื่อเปิดเจ้าตัวเกม ฟรีฟาย มาแล้วนะท่านผู้ชมนะเราก็จะทำการเข้ารหัสนะรหัสนี่มันก็จะมี login ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook นะหรือว่า Grace ตัวนี้ไม่แนะนำนะท่านผู้ชมนะเพราะว่ามันเป็นแบบทดลองใช้เฉยๆนะครับแล้วก็อื่นๆนะท่านผู้ชมนะหลักๆคือพี่จะแนะนำ Facebook หรือว่าอื่นๆนะอันนี้ต้องดูที่รหัสน้องๆก่อนนะครับว่ามันผูกกับอะไรอย่างเช่นผูกกับ Facebook หรือว่าผูกกับ Google Gmail นั่นเองนะท่านผู้ชมของพี่ก็จะเป็นในส่วนของผูก Google Gmail นะก็เลือกไปนะครับกดอื่นๆนะฮะแล้วก็เลือกล็อกอินด้วยเจ้าตัว Google นะฮะท่านผู้ชมนะนี่กดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วก็เลือกรหัสเข้าไปนะเมื่อเลือกรหัสเข้ามาเสร็จปุ๊บมันจะเข้าเกมมาเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ เมื่อเลือกรหัสเข้าเกมมาเสร็จเรียบร้อยนะครับมันจะอยู่ที่หน้าล็อบบี้แบบนี้นะให้เราไปมองที่มุมบนซ้ายมือนะตรงนี้นะครับรูปเพชรนี่เห็นไหมรูปเติมเพชรนะนี่นะครับก็กดเข้าไปได้เลยนะสำหรับการเติมเพชรเนาะเป็นรูปเพชรบวกตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี rate ราคาต่างๆมานะอันนี้เป็นแบบว่าเติมปกติเนาะ เติมปกตินะครับแล้วก็จะมีเติมแบบสมาชิกก็คือเติมแบบรายเดือนนะท่านผู้ชมนะเราก็จะได้ตาม แบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะตอนที่มันบอกนะครับเติม35 บาทได้อะไรบ้างได้เพชร60 เพชรแล้วก็รับรางวัลประจำวันทุกๆวัน20 เพชรนะท่านผู้ชม แล้วก็ในส่วนของเติมแบบรายเดือน69นะครับรับได้สูงสุดถึง450 เพชรนะ แล้วก็รับในส่วนแล้วก็เติมในส่วนของ379 บาทนะครับรับได้สูงสุด 2,600 เพชร แล้วก็ส่วนต่อมาเป็นเติมแบบสะสมนะเติม top up อันนี้คือสำหรับใครที่ยังไม่ได้เติมช่วงแรกนะท่านผู้ชมนะเติมครั้งแรกนะครับอันนี้แล้วก็สมัครแฟนตัวยงนะครับอันนี้ก็เป็นรายสัปดาห์เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เติมนี่เติมเสริมเอานะครับหลักๆก็พี่แนะนำเติมอันแรกเนาะตรงนี้นะครับมุมบนซ้ายมือนะคำว่าเติมเงินตรงนี้นะครับอันแรกเนาะ ก็สำหรับใครที่อยากเติมนะครับก็เติมตรงนี้ได้เลยนะครับเติมเพชรปกตินะครับน้องพี่จะเติมประมาณ35 บาทนะครับแต่เราจะมาลองเติมกันดูนะครับกด ตรงนี้เลยนะครับ35ตรงนี้นะ35 บาทฟึบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคนดูนะโทษทีนะครับเราให้ดูก่อนว่ามันมี rate เท่าไหร่บ้าง35 บาทได้94 เพชรนะ304 บาทนะครับได้110 บาทนะฮะได้304 เพชร185 บาทได้517 เพชร375 บาทได้ 1,000 เพชร นะฮะ1,065 เพชรแล้วก็749 บาทเนี่ยได้ 2,183 เพชรแล้วก็ 1,880 บาทเนี่ยได้ 8,621 เพชรนะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็ดูกันนะว่าเราเติมแบบไหนดีนะท่านผู้ชมนะเงินเรามีประมาณไหนก็เติมไปเลยของพี่จะเติมที่35 บาทนะท่านผู้ชมเนาะตรงนี้นะครับ35 บาทตัวนี้นะฮะเนาะ พี่ก็จะเลือกตรงนี้นะครับกดเลือกได้เลยนะครับนี่เลือกเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นในส่วนของGmail ของเราขึ้นมาตรงนี้นะครับ Gmail ของเราก็คือรหัสเรานั่นแหละนะที่เราเติมนะครับขึ้นมาตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็เลื่อนลงมานะครับ ดูได้เลยนะจะเติมแบบว่าชำระด้วยพร้อมเพย์ก็ได้หรือ True Money ก็ได้อันนี้แล้วแต่สะดวกนะของพี่เนี่ยที่สะดวกที่สุดจะเป็นพร้อมเพย์นะแล้วก็ใช้แอปธนาคารหรือว่า True Money เนี่ยในการสแกนจ่ายเอาเพราะมันเป็น QR code เนาะท่านผู้ชมเนาะเราจะลองเติมให้ดูกันเลยนะครับพี่จะเติมพร้อมเพย์นะครับตรงนี้เห็นไหมพร้อมเพย์ตรงนี้นะครับกดเติม ผมพี่แนะนำอันนี้นะสำหรับใครที่แบบว่ามีแอปธนาคารนะครับหรือแอป True Money ก็สามารถสแกนจ่ายได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องเติมภายใน2นาทีนะท่านผู้ชมนะก็แนะนำว่าเวลาเราได้โค้ดมาเนี่ยเราก็ไปเติมที่เขารับสแกนอย่างเช่น 7-Eleven นะก็รับสแกนจ่ายนะครับโดย True Money ได้นะครับท่านผู้ชมนะเอาเปิดหน้าเซเว่นเปิดแอปเนี่ยกดอย่างเงี้ยหน้าเซเว่นเลยแล้วก็ยื่นให้พี่เขาสแกนได้นะครับหรือว่าให้คนที่เขามีแอป True Money นะเติมให้ก็ได้นะครับโดยการส่งเจ้าตัว QR code ให้เขาสแกนจ่ายนะครับหรือพ่อแม่เรานะครับที่ท่านอนุญาตนะหรือว่าขอท่านแล้วนะครับอยากเติมนะครับให้ท่านเติมให้เนี่ยก็มาดูคลิปนี้ด้วยกันได้แล้วก็เติมผ่านเจ้าตัวพร้อมเพย์ตรงนี้ได้เลยเพราะมันง่ายที่สุดแล้วนะใช้แอปธนาคารสแกนจ่ายได้เลยนะครับท่านผู้ชมทีนี้เราจะมาลองเติมกันดูนะครับชำระด้วยพร้อมเพย์นะอันนี้แนะนำน้องๆหนูๆนะให้มีผู้ปกครองในการเติมนะครับถ้าเกิดความเสียหายมานี่พี่ไม่รับผิดชอบด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะหรือว่าเพื่อนที่แบบว่าเขามีแอปธนาคารนะอันนี้แนะนำนะครับเราก็เลือกได้เลยนะเป็นพร้อมเพย์ตรงนี้นะครับปุ๊บ เสร็จปุ๊บนะครับรอมันแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอขยับเป็นแนวตั้งก่อนนะครับ กดบันทึกก่อนนะกดบันทึกไปแล้วนะเมื่อกี้นี้นะครับ นี่นะครับเมื่อกดบันทึกมาแล้วนะก็มันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้มาเลยนะครับเราก็กดคำว่ารับชำระเงินนะตรงนี้นะครับนี่รับชำระเงินตรงนี้ฟึบ จากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะฮะอันนี้ต้องเติมภายใน2นาทีนะนี่มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับตรวจสอบสิทธิ์การสั่งซื้อไหมก็ทำว่าให้เรากดติ๊กคำว่าใช่ทุกครั้งนะท่านผู้ชมนะตรวจสอบสิทธิ์การสั่งซื้อ ปุ๊บเราก็จะได้ในส่วนของ QR code ตัวนี้มานะครับเราก็ไปเปิดแอปธนาคารสแกนจ่ายได้เลยนะท่านผู้ชมนะ หรือว่าเปิดแอป True Money สแกนจ่ายได้เลยนะเพื่อนที่มี True Money เนี่ยยื่นเงินให้เขาแล้วให้เขาจ่ายให้ก็ได้นะครับหรือว่าน้องๆหนูๆที่จ่ายไม่เป็นนะก็ให้พ่อแม่มาสแกนจ่ายให้ก็ได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นเงินของตัวเราเองนะท่านผู้ชมนะหรือว่าเงินที่เราได้จากการเก็บออมหรือ เงินที่เราได้จากการทำงานนะท่านผู้ชม เนาะหรือว่าไปสแกนที่7-Eleven ก็ได้นะครับหรือว่าตู้ที่เขารับสแกนจ่ายนะครับ QR code พวกนี้ก็รับสแกนได้เหมือนกันนะครับก็ QR code ตัวนี้มันจะอยู่ได้2นาทีนะถ้าเกิน2นาทีต้องจ่ายใหม่นะครับท่านผู้ชมนะทีนี้เราจะทำการนะครับกดเราจะสแกนจ่ายนะท่านผู้ชมเนาะเราจะเอาโทรศัพท์มาสแกนจ่ายนะครับ อ้าวพี่จะเอาโทรศัพท์มาสแกนจ่ายนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวพี่จะเปิดแอปธนาคารแล้วก็สแกนจ่ายเลยนะครับอันนี้พี่จะตัดคลิปไปเลยนะเมื่อสแกนจ่ายเสร็จสิ้นนะท่านผู้ชมนะเราก็ทำการนะครับกดดาวน์โหลดรหัสการชำระเงินนะครับแล้วก็กดย้อนกลับนะอันนี้ต้องรอประมาณ2นาทีนะท่านผู้ชมนะกดย้อนกลับได้เลยนะครับนี่นะครับ กดตกลงนะครับแล้วก็ กดเข้าเกมใหม่นะอันนี้รออย่างน้อย2นาทีนะครับน้องๆนะเดี๋ยวเราจะลองรีเกมใหม่นะครับแล้วก็ไปดูใน Gmail นะว่าเราเติมแล้วมันเข้าหรือยัง โอเคนะครับน้องๆเมื่อเรารอไปประมาณ5นาทีแล้วนะท่านผู้ชมนะให้เราทำการเข้า Gmail เราก่อนนะครับนี่ปัดขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ Gmail ได้เลยนะ Gmail ปึ๊บนะฮะแล้วก็ไปมุมขวามือนะแล้วก็เลือกเมลของเรานะครับแล้วก็ดูนะว่ามันมีใบเสร็จเงินมาหรือยังอันนี้ของพี่มาแล้วนะครับใบเสร็จเงินนะนี่เห็นไหมเรียบร้อยนะครับสั่งซื้อเสร็จสิ้นแล้วนะนี่ขอบคุณขึ้นมาแบบนี้แล้วโอเคได้มา94 diamond เรียบร้อยนะทีนี้เราก็เข้าเกม Free Fire ของเราได้เลยนะครับคุณดูนะ Free Fire ปึ๊บนะฮะมาดูกันสิว่าเงินจะเข้าไหมนะฮะ ไม่ใช่เงินจะเข้าเพชรจะเข้าไหมนี่เพชรมาแล้วนะครับคุณดูนะนี่ของพี่มาแล้วนะครับ94เพชรนะนี่เห็นไหมเติมได้จริงเลยนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ เติมเพชรนะครับผ่านเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือ Android นะก็แนะนำให้เป็นเงินจากตัวเองที่ตัวเองเก็บมานะแล้วก็สามารถสแกนได้ที่ 7-Eleven ได้ด้วยหรือว่าสแกนจ่ายผ่านแอปธนาคารได้แนะนำให้ผู้ปกครองช่วยเติมจะดีกว่านะครับจะได้ลดการเกิดปัญหาเติมไม่เข้านะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้เลยสำหรับใครที่เติมไปแล้วนะครับมันไม่เข้าภายใน5นาทีอันนี้ก็รอหน่อยนะแล้วก็เข้าไปเช็คใน Gmail ที่พี่เปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า